โอเคสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต test เสียงนิดนึงนะ ว่ามาแล้วหรือยังนะ โอเค โอเค อ่ะโอเค ดูเหมือนว่าเสียงของผมจะมาแล้ว แล้วก็ภาพมาแล้วด้วยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า แต่หัวข้อเรายังทรัพย์สินปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผมชื่นชอบนะ วันนี้เดี๋ยวจะมาแชร์และแบ่งปันในหัวข้อนี้กันนะครับ ก็ในรูปของไลฟ์สดตรงนี้เนาะคิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่น่าจะนานมากนักนะครับผม โอเค ยังไงก็ระหว่างทางตรงนี้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปไหนแล้วมาฟังคลิปคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะ ผ่านการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ใครที่กดไปแล้วก็ไม่ต้องกดซ้ำนะครับ แค่กดไลค์กดแชร์คลิปคลิปนี้แบบรัวๆ ให้ผมก็พอแล้วนะครับผมอ่ะก็ระหว่างที่รอเพื่อนๆพี่ๆทุกคนกันอีกสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับผมก็หัวข้อวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมาจากการที่ เอ่อ ทรัพย์สินต่างๆที่เราจะคุยกันเนี่ยมันจะมีหลากหลายทรัพย์สินเนาะเอออาจจะเป็นหุ้นบ้างอาจจะเป็นตัวอะไรแบบ เอ่อคริปโตเคอเรนซีหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์กันว่ามันมีทรัพย์สินตัวไหนที่ผมชื่นชอบในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ บ้าง ซึ่งต้องบอกว่าบางตัวเนี่ยเป็นตัวที่ผมจับตามองนะก็ยังไม่ได้ลงทุน บางตัวก็มีเข้าลงทุนไปแล้วก็มีนะครับ บางตัวเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนมาในลักษณะใกล้เคียงกันนะครับกับในส่วนของที่จะมาแชร์กันในวันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ระหว่างนี้นะครับระหว่างที่รออยู่ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับผมเอ่อปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะผมยังมีทำกลุ่มปิด นะเป็นกลุ่มลับแล้วกันเนาะเป็นกลุ่มลับที่ห้องลับนักลงทุนนะครับในปีที่สองซึ่งต้องบอกว่า ปีที่แล้วเนี่ยผลตอบแทนหลายสิ่งหลายอย่างใครที่ติดตามกันมาแล้วก็เข้าไปในกลุ่มคัดหุ้นของเราเนาะก็เชื่อว่าน่าจะได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างโอเคนะถ้าเกิดว่าเออคุณเดินตามหมากที่ผมวางเกมเอาไว้ให้ นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับซึ่งปกติเนี่ยส่วนของห้องลับนักลงทุนเนี่ยเราจะคุยกันทุกวันพุธช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับผ่านช่องทาง Zoom กันสดๆเนาะแล้วก็จะมีกลุ่ม ไลน์ ให้ด้วยนะครับซึ่งกลุ่ม ไลน์ เนี่ยผมก็จะแชร์ทั้งแนวคิดไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการลงทุนหรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆรวมเข้าไปด้วยหรือบางครั้งเนี่ยผมอาจจะพูดเกี่ยวกับตัวทรัพย์สินอย่างทองคำหรือ Bitcoin หรือสถานการณ์โลกเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะอยากจะเข้าห้องลับนักลงทุนนะครับก็พิมพ์เข้าไปที่ช่องทาง ไลน์ แอดของผมนะ ไลน์ ไอ ดี แอท โค้ชบอล พิมพ์คำว่าห้องลับปีสองเข้าไปได้เลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากทักทายกันเข้ามานิดนึงเนาะพิมพ์ห้าห้าห้ารัวๆเข้ามาให้ผมเห็นนิดนึงนะครับผมจะได้รู้ว่าคุณได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวก ไม่สะดวกที่จะเข้าฟังสดๆเนาะในห้องลับนักลงทุนนะครับก็อยากจะบอกคุณนะครับว่าผมมีทำในส่วนของคอนเทนต์สำหรับห้องลับนักลงทุนเนี่ยเออให้คุณได้มีโอกาสได้เรียนรู้ด้วยนะครับแต่ว่าคุณอาจจะต้องเข้าไปเป็น Membership เนาะเออเข้าไปเป็น Membership นะครับโดยการเข้าไปที่ช่อง Ball Happiness Investor ตรงนี้แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับก็ตรงนี้คุณจะสามารถเรียนรู้คอนเทนต์ในช่องเอ่อในส่วนของห้องลับนักลงทุนที่เราคุยกันสดๆได้ด้วยเหมือนกันสวัสดีปีใหม่นะครับพี่กฤษนะครับแล้วก็ Happy Birthday ย้อนหลังนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับก็เอ่อคุณสามารถกดสมัครเป็น Membership ตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะค่าสมัครต่อเดือนน่าจะตกประมาณสองร้อยบาทก็ถือซะว่าเป็นค่าเลี้ยงกาแฟผมก็แล้วกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีคอนเทนต์ในลักษณะของตัวห้องเรียนวงในซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าห้องลับนักลงทุนมีการปล่อยคอนเทนต์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะปล่อยต่อเนื่องนะซึ่งแน่นอนครับสัปดาห์หนึ่งจะมีประมาณหนึ่งคลิปเป็นอย่างน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาสมัครตอนนี้คุณก็สามารถเรียนย้อนหลังในส่วนของห้องเรียนวงในได้ด้วยเหมือนกันนะก็มีปล่อยกันไปห้าสิบหก อี พี แล้วนะครับอันนี้ก็แจ้งให้รับทราบโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้กันนะครับก็สวัสดีทุกๆคนกันอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball Happiness Investor นะครับแล้วก็เป็นการสวัสดีปีใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับ เอ่ออันนี้ผมเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงกันแล้วกันนะครับว่าสำหรับคนที่สนใจคลาสอยากจะเรียนฟรีเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในหุ้นนะคุณสามารถเอ่อทักเข้าไปที่ช่องทาง ไลน์ แอดของผมได้ด้วยเหมือนกันนะโดยพิมพ์คำว่า เอ็น อี ดับเบิลยู new นะครับเออคุณสามารถได้เรียนคลาสฟรีคลาสหนึ่งเลยนะเป็นคลาสประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะเออซึ่ง record เอาไว้ให้โดยเฉพาะนะเกี่ยวกับคลาสสอนเล่นหุ้นมือใหม่ by Coach Ball นะครับถ้าสนใจอยากจะเรียนรู้ก็ลองทักเข้าไปที่ช่องทาง ไลน์ แอดได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันในหัวข้อของวันนี้กันนิดนึงกันละกันนะครับเกี่ยวกับตัวทรัพย์สินในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่เรียกได้ว่าโอ้สำหรับผมนะผมชื่นชอบพอสมควรเลยแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าบางตัวเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินที่ อยู่ใน watch list ที่ผมเล็งเอาไว้ บางตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่าผมก็ลงทุนไปกับมันสักพักใหญ่แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใครอยากรู้บ้างครับว่าทรัพย์สินที่ผมจะพูดในวันนี้มีตัวอะไรอยู่บ้างที่ผมแบบชื่นชอบในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนาะ ถ้าอยากรู้นะพิมพ์เข้ามาหน่อยเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะคำว่าอยากรู้นะพิมพ์คำว่าอยากรู้เข้ามาให้ผมเห็นนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันตั้งแต่ทรัพย์สินที่ว่านี้นะครับ มี list มาทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว มี list มา ยี่สิบหก ตัวนะ บางตัวก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะ บางตัวก็เกี่ยวกับหุ้นต่างประเทศ บางตัวก็เกี่ยวกับหุ้นไทยเข้าไปเอี่ยวด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าใครที่รู้จักผมดีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เรียนรู้กับผมนะ คุณก็จะรู้ดีนะว่าปกติผมก็จะมีลงทุนในกลุ่มทรัพย์สินพวกนี้อยู่ด้วย เช่นเดียวกัน โอเค ตัวแรกที่เราจะมาคุยกันเลยนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้สำหรับตัวแรกเอาไปไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ อ๋อ อันนี้ โอเค อ่ะ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต share screen หน้าจอนิดนึงกันละกันนะครับ ปิ้ง ตัวนี้เลย อันแรกนะครับ นี่คือ Bitcoin นะครับ แต่ต้องบอกว่าทรัพย์สินที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ย ในแต่ละตัวทั้ง ยี่สิบหก ตัวนะครับ ผมจะแชร์ให้ดูด้วยคอนเซปต์ที่ว่าถ้าเรานับไปในปี สองพันยี่สิบสี่ นะ จากต้นปีถ้าเกิดคุณได้เข้าซื้อมาจนถึงปลายปี หรือว่าสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ วันสุดท้ายเลยเนี่ย เออ ทรัพย์สินตัวนั้นเนี่ยมันจะเติบโตมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็จะเห็นว่า Bitcoin นะครับ นี่เลย ตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แจน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผม mark อยู่เนี่ย ก็ราคาเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน โดยประมาณ ราคาปิดนะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน แปลว่าทรัพย์สินตัวนี้นะครับ ผมชื่นชอบเป็นตัวแรกเลยนะที่ผมชื่นชอบ เพราะว่า หนึ่ง ปีเนี่ยโตขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เรียนรู้กับผมและถือครอง Bitcoin มาด้วยกันนะครับ ก็ยินดีกับคุณด้วย เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวแรกนะครับคำถามคือใครบ้างครับที่คุณถือ บี ที ซี อยู่บ้างครับ และได้ผลตอบแทนจากปีที่แล้วนะครับ ถ้าได้ผลตอบแทนนะพิมพ์ บี ที ซี เข้ามาหน่อยนะครับ ตัวที่สองนะที่ผมชื่นชอบเลยนะครับ คือตัวนี้นะครับ อ่า shiba Inu นะครับอ่าเหรียญ shiba ของเรานั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกว่าปีที่แล้วนะครับ ราคานะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวทศนิยม สี่ ตัวเนาะแล้วก็ หนึ่งศูนย์สามหก นี่คือราคาเปิด ส่วนราคาปิดตอนสิ้นปีจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวอีกแล้วนะครับ แล้วก็ สองหนึ่งหนึ่งแปด พูดง่ายๆครับ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาดีขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ นี่คือทรัพย์สินตัวที่สองที่ผมชื่นชอบอยู่ด้วย เช่นเดียวกัน ใครถือ shiba Inu และได้ผลตอบแทนปีที่แล้วอยู่บ้างครับ ถ้าได้นะพิมพ์ shiba เข้ามาหน่อยนะครับ พิมพ์ shiba เข้ามานิดนึงนะครับ โอเค ขอบคุณมากสำหรับคนที่พิมพ์กันเข้ามา เหรียญที่สามเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ผมมีบอกกับลูกศิษย์ของผมอยู่ด้วยในบางกลุ่มเนาะ ก็คือเหรียญ Ripple นั่นเองนะครับ เหรียญ Ripple นะครับ อ่า โอเค สวัสดีพี่วิทย์ด้วยนะครับผม โอเค ใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ เหรียญนี้นะครับ Ripple นะครับ ต้องบอกว่าปีที่แล้วนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งห้าห้า แล้วก็ราคาปิดนะครับ จบอยู่ที่ สองจุ จุดศูนย์แปดสามหก พูดง่ายครับ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาดีดตัวขึ้นมาถึง สองร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฉพาะกำไรนะครับ ใครที่ได้ไปนะก็ยินดีกับคุณด้วย นี่คือ เรียกว่าเป็นทรัพย์สินตัวที่สามนะที่ผมค่อนข้างชื่นชอบในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ใครถือ Ripple แล้วได้ผลตอบแทนมาในปีที่แล้วนะ พิมพ์ xrp เข้ามานะ พิมพ์ xrp เข้ามานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่สี่นะครับ ทรัพย์สินตัวที่สี่ที่ผมชื่นชอบนะในปีที่แล้วเนาะก็คือ Dogecoin นั่นเองครับอ่า Dogecoin นะครับ ซึ่ง Dogecoin เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยราคาเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเก้าห้าหก ราคาจบนะครับ ราคาปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่งหกศูนย์ นะครับ พูดง่ายๆครับ หนึ่ง ปีผ่านไป ดีดตัวขึ้นมาถึง สองร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใครได้กำไรจาก Dogecoin ในปีที่แล้วนะครับ พิมพ์ doge เข้ามานะครับ พิมพ์ doge เข้ามา สวัสดีพี่อ้อมด้วยนะ สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ โอเค อันนี้คืออีกหนึ่งเหรียญนะที่ชื่นชอบเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลายเหรียญเนี่ยผมถือหมดนะ เออ ไอที่พูดมาเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยผมถือถือครองหมดนะครับ เพียงแค่ว่าเวลาเราทำคลิปในช่องเนี่ยก็เราจะเน้นไปที่ Bitcoin เป็นหลักนะครับ ถัดมาครับ ถัดมา เหรียญที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ทรัพย์สินอันที่เท่าไหร่แล้วนะ เดี๋ยวนะ ขอนับดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันที่ห้าครับ Ethereum ครับ Ethereum อ่า เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมชื่นชอบ ปีที่แล้วเนี่ยราคาเปิดอยู่ที่ สองสองแปดหนึ่งจุดแปดเจ็ด ราคาจบอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ดีขึ้นมาประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ก็ถือว่าเออโอเคนะสำหรับใครก็ตามที่คุณคาดหวังอยากจะได้ผลตอบแทนนะ ใครถือ Ethereum แล้วได้ผลตอบแทนจากปีที่แล้วมาพิมพ์ ETH เข้ามาหน่อยนะ พิมพ์ ETH เข้ามาหน่อยนะครับ ถัดมาครับ อันนี้เลย เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนที่ถืออยู่นะ BNB ครับ หรือว่า Binance นั่นเองนะครับ เหรียญ Binance ซึ่งปีที่แล้วนะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามหนึ่งหนึ่งจุดเก้า แล้วก็ราคาปิดจบนะครับ ของปีที่แล้วอยู่ที่ เจ็ดศูนย์สองจุดสาม พูดง่ายหนึ่งปีที่ผ่านมาดีดตัวขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครได้เหรียญ Binance ตรงนี้กลับไปเป็นกอบเป็นกำได้กำไรกลับมาเนาะ เออ ก็พิมพ์เข้ามาหน่อย พิมพ์ BNB เข้ามาก็แล้วกันนะ พิมพ์ BNB เข้ามานะครับ ถัดมาครับ ยังไม่จบครับ บางคนบอกยังไม่จบอีกเหรอ มีอีกครับ เหรียญนี้ครับ บางเหรียญผมก็ไม่ได้บอกลูกศิษย์ผมนะ เพราะว่าแน่นอนครับ มันต้นทุนเขาอาจจะไม่ได้ดีมากไง เออ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ได้แชร์ทุกๆเหรียญเสมอไปนะครับ ก็จะเน้นเอออันที่เรามองว่าเออต้นทุนมันน่าจะพอไปไหว ไม่ได้แย่จนเกินไป เหรียญถัดมาคือเหรียญ Cardano ครับ หรือว่า ada ของเรานั่นเอง ปีที่แล้วราคาเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าสามเก้า ราคาปิดจบอยู่ที่ ศูนย์จุดแป ดสี่ห้าหนึ่ง นะครับ ก็ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาดีขึ้นมา สี่สิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครได้ Cardano ไปในปีที่แล้วนะ พิมพ์ ada เข้ามานะ ada นะ พิมพ์ ada เข้ามานิดหนึ่งนะครับ และแน่นอนครับ ดูเหมือนว่าเหรียญคริปโตของผมน่าน่าจะหมดแล้วนะ เออ อันนี้ก็คืออยู่ใน list ที่ที่สนใจ อยู่ใน list ที่สนใจทั้ง เจ็ด ตัวแล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกทั้งหมดเนี่ยใน list วันนี้ที่จะมาแชร์กันมี ยี่สิบหก ตัวเลยนะ มี ยี่สิบหก ตัวนะครับ ถัดมานะครับ ตัวถัดมานะครับ อยู่ไหนนะ ฟึบ อุ้ย อันนี้โอเค meituan นะครับอ่า meituan นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในกลุ่ม ไอ เอ็น วี สอง นะ ไอ เอ็น วี สอง นะผมก็เคยแชร์นะว่าอันนี้เนี่ยโอ้โหน่าเก็บมากๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้เก็บไปนะปีที่แล้วนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ แปดสิบสองจุดเจ็ดห้า ราคาปิดจบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด พูดง่ายหนึ่งปีที่ผ่านมามีดีด แปดสิบห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในหุ้นจีนนะครับ เป็นหนึ่งในหุ้นจีนนะครับผมถ้าใครที่ได้ไปก็ยินดีกับคุณด้วยนะครับผมใครได้ meituan ไปนะพิมพ์ meituan เข้ามาหน่อยนะพิมพ์ meituan หรือ สามหกเก้าศูนย์ เข้ามานิดหนึ่งนะครับถัดไปครับอันนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะชื่นชอบก็เป็นไปได้ นะอ้าวคีย์ไม่ติด ติดไหมเนี่ย ปึ๊บ เหมือนจะไม่ขึ้นนะ อ๋อนี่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 เจอแล้ว Pop Mart นั่นเองครับ Pop Mart นะปีที่แล้วนะครับราคาเปิด ยี่สิบ ครับ ราคาปิดจบไปที่ แปดสิบเก้าจุดหกห้า พูดง่ายหนึ่งปีที่ผ่านมาดีดขึ้นไปถึง สามร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะใครได้กำไรจาก Pop Mart ไปบ้างนะพิมพ์ Pop Mart เข้ามาหน่อยนะพิมพ์ Pop Mart เข้ามานิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในหุ้นจีนด้วยเช่นเดียวกันถัดไปครับอันนี้ก็ชื่นชอบนะก็ถือว่าชื่นชอบนะ Tesla นะหุ้น Tesla นะซึ่งต้องบอกว่าปีที่แล้วนะหุ้น Tesla ราคาเปิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบจุดศูนย์แปด นะครับราคาปิดจบอยู่ที่ สี่ร้อยสามจุดแปดสี่ พูดง่ายหนึ่งปีที่ผ่านมาดีดตัวประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับผมใครที่ได้กำไรจาก Tesla ในปีที่แล้วนะพิมพ์ Tesla เข้ามาหน่อยนะพิมพ์ Tesla เข้ามาหน่อยนะจัดเข้าไป และไม่พอครับทรัพย์สินนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทรัพย์สินที่ไม่พูดก็คงไม่ได้นะอ่ามีคนได้ Pop Mart ไปด้วยยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย ตัวนี้ครับ ทองคำนะครับราคาเปิดของปีที่แล้วคือ สองศูนย์หกสองจุดหกหก นะราคาปิดจบจบที่ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่งหก นะครับก็หนึ่งปีที่ผ่านมาดีขึ้นมา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครที่ได้กำไรจากทองคำไปบ้างครับพิมพ์ จี แอล ดี เข้ามาหน่อยครับพิมพ์ จี แอล ดี เข้ามานิดหนึ่งนะครับจัดมาหน่อย และแน่นอนครับนอกจากทองคำแล้วนะครับเรามาพูดถึงหุ้นบ้างหุ้นไทยหุ้นไทยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมก็ถือว่าชื่นชอบนะอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะสำหรับหุ้นไทยนะ เอส ซี บี ครับธนาคารไทยพาณิชย์ครับ ราคาเปิดของปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ราคาปิดจบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ครับ พูดง่ายครับ หนึ่งปีที่ผ่านมา ดีดตัวขึ้นมา สิบจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใครที่ถือ เอส ซี บี และได้กำไรจากมันในปีที่แล้วอยู่บ้างนะครับ ก็พิมพ์ เอส ซี บี เข้ามาหน่อยนะครับ พิมพ์ เอส ซี บี เข้ามานิดหนึ่งนะครับผม อ่า ถัดไปครับ หุ้นตัวนี้ครับ หลายคนอาจจะถือหรือไม่ถือไม่รู้นะครับ Tasco นะครับ Tasco นะ ก็คือ หนึ่ง ปีที่แล้วนะ ราคาเปิดอยู่ที่ สิบหกจุดห้า ครับ ราคาปิดจบอยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่ง พูดง่าย หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ดีดตัวขึ้นมา สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยประมาณ ใครได้ผลตอบแทนจาก Tasco ในปีที่แล้วบ้างครับ ช่วยพิมพ์ Tasco เข้ามาหน่อยนะครับ จัด Tasco เข้ามาหน่อยนะครับตัวนี้ครับก็ใครที่อยู่สมาชิกห้องลับนักลงทุนเนี่ยผมมีพูดถึงหุ้นตัวนี้ไปด้วยนะ ก็ถ้าใครถือครองก็น่าจะได้ผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำไปอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือ Advance นั่นเองนะครับ หุ้น Advance นะครับ ราคาเปิดปีที่แล้วอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด ราคาปิดจบอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งปีที่ผ่านมาครับ ดีดตัวขึ้นไปถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่ได้ผลตอบแทนจาก Advance พิมพ์ Advance เข้ามาหน่อยนะ พิมพ์ Advance เข้ามาหน่อยแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าได้มันไปเนาะและตัวถัดไปครับ ตัวถัดไป หุ้นตัวนี้ก็เคยพูดนะครับ ในห้องลับนักลงทุนอยู่เหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิด After You นั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชื่นชอบนะครับ อ่า After You นะครับ ก็ราคาเปิดของปีที่แล้ว เก้าจุดสองห้า ราคาปิดจบอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท พูดง่าย หนึ่ง ปีที่ผ่านมาดีดตัวขึ้นไปเฉียด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ใครที่ได้ผลตอบแทนจาก After You นะครับ ช่วยพิมพ์ เอ ยู เข้ามาหน่อยนะ พิมพ์ เอ ยู กันเข้ามาหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปครับ อันนี้นิดหนึ่งครับ ก็คุ้นๆรู้สึกน่าจะมีพูดในห้องลับนักลงทุนอยู่ด้วยนะครับ ในปีที่แล้ว Synnex นั่นเองนะครับ Synnex นะครับ ก็ราคาเปิดปีที่แล้ว สิบจุดสาม ราคาปิดจบอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ ครับ หนึ่งปีที่ผ่านมาดีดตัวประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ใครได้ผลตอบแทนจากหุ้น Synnex ไปบ้างครับ ช่วยพิมพ์ Synnex เข้ามาหน่อยนะครับ จัด Synnex เข้ามานิดหนึ่ง และตัวถัดไปครับ ตัวถัดไป ตัวนี้นะ คอมเซเว่น ครับ ปีที่แล้วราคาเปิด ยี่สิบสี่ บาท ราคาปิดจบ ยี่สิบหกจุดสองห้า ครับ พูดง่าย หนึ่งปี ดีดตัวขึ้นไป สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ใครได้ผลตอบแทนจาก คอมเซเว่น นะครับ ช่วยพิมพ์ คอมเซเว่น กันเข้ามานิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่อยู่ในห้องลับนักลงทุนอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะไม่พูดเลยก็คงไม่ได้ อ่า ก็ อี ที เอฟ นั่นเองนะครับ เป็น อี ที เอฟ ตัวหนึ่งเนาะของหุ้นเวียดนามนะครับ ซึ่งปีที่แล้วนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ราคาปิดจบ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับ ก็ หนึ่งปีดีดตัวขึ้นมา สิบสองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่ได้ผลตอบแทนจากหุ้นเวียดนามในปีที่แล้วนะครับ ช่วยพิมพ์ วี เอ็น เข้ามานะ พิมพ์ วี เอ็น กันเข้ามาหน่อยนะครับ จัดเข้ามาให้เห็นนิดนึงนะครับ ตัวถัดไปตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็รู้สึกน่าจะมีพูดนะในห้องลับนักลงทุนถ้าจำไม่ผิดนะครับ F Smart นะครับ F Smart โอ้พี่กิตได้ไปเป็นกอบเป็นกำเลยยินดีด้วยนะครับ F Smart นะครับราคาเปิดปีที่แล้ว เจ็ดจุดสามห้า นะครับราคาปิดจบ แปดจุดศูนย์ห้า นะครับดีดตัวขึ้นมา เก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่ได้ผลตอบแทนจากหุ้นตัวนี้นะครับช่วยพิมพ์ F Smart กันเข้ามาให้เห็นนิดนึงนะครับผมจัดไป หุ้นตัวถัดไปครับตัวนี้นี่คิดว่าไม่น่าจะได้พูดในห้องลับนะครับแต่ก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่หลายคนอาจจะชื่นชอบเหมือนผมอยู่ก็เป็นไปได้ ที แอล ไอ นะครับ Thai Life Insurance นะครับราคาเปิดอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ห้า ราคาปิดจบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ สิบเอ็ดจุดสอง นะก็คือดีดตัวขึ้นมานะครับหนึ่งปีที่ผ่านมา ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครที่มีได้ผลตอบแทนจากหุ้นตัวนี้ไปนะครับช่วยพิมพ์ ที แอล ไอ กันเข้ามาหน่อยนะครับจัดเข้ามานิดหนึ่ง และหุ้นตัวนี้ครับ แน่นอนครับ บางคนอาจจะได้แค่เล็งกันเอาไว้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือ Calcom นั่นเองนะครับราคาเปิดของปีที่แล้ว สองบาทสิบสตางค์ราคาปิดจบ สิบจุดหนึ่ง พูดง่ายครับหนึ่งปีดีดตัว สามร้อยแปดสิบห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีดแรงกว่าพวก Bitcoin หรืออะไรอย่างนี้ซะอีกนะครับใครได้ผลตอบแทนจากหุ้น Calcom มาบ้างนะครับถ้าได้นะครับช่วยพิมพ์ ซี ซี อี ที หน่อยพิมพ์ ซี ซี อี ที นะครับจัดเข้ามาให้เห็นนิดหนึ่ง และตัวถัดไปครับ ตัวถัดไป สวัสด์นั่นเองครับศรีสวัสดิ์นะครับปีที่แล้วราคาเปิด สามสิบเจ็ด ราคาปิดจบ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ครับหนึ่งปีดีดตัว สิบสามจุดสี่ ใครได้ผลตอบแทนจากสวัสดิ์นะครับช่วยพิมพ์สวัสดิ์เข้ามาหน่อยนะครับพิมพ์สวัสดิ์กันเข้ามาหน่อยจัดมาหน่อยนะครับและตัวถัดไปครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน list ที่ได้แชร์ นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกเลยนะว่ามีคนที่เรียนคลาส เอส จี ไอ ไปนะครับแล้วก็ได้ซื้อหุ้นตัวนี้ไปด้วยนะครับก็คือ China Asset Management นั่นเองนะครับราคาเปิดของปีที่แล้ว สิบหกจุดเก้า ราคาปิดจบ สิบเก้าจุดสาม นะครับก็คือหนึ่งปีดีตัว สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่ได้ผลตอบแทนจากหุ้นตัวนี้นะครับช่วยพิมพ์ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง เข้ามาหน่อยนะครับพิมพ์ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง เข้ามานิดหนึ่ง นะครับและถัดไปครับตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครได้ซื้อหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ เสี่ยวหมี่นะครับเสี่ยวหมี่นะครับก็คือปีที่แล้วราคาเปิดอยู่ที่ สิบห้าจุดหก ราคาปิดจบ สามสิบสี่จุดห้า หนึ่งปีดีดตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับใครได้ผลตอบแทนจากเสี่ยวหมี่นะครับช่วยพิมพ์เสี่ยวหมี่กันเข้ามาหน่อยนะครับพิมพ์เสี่ยวหมี่กันเข้ามานิดหนึ่งนะครับและตัวถัดไปครับหุ้นตัวนี้ครับ จะบอกว่าเป็นหุ้นนายกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี อาร์ ไนน์ นะครับเออราคาเปิด สิบหก บาทครับราคาปิดจบ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ครับหนึ่งปีที่ผ่านมาดีดตัว หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครที่ได้ผลตอบแทนจากหุ้นตัวนี้ไปนะครับ ก็ช่วยพิมพ์ พี อาร์ ไนน์ กันเข้ามานิดหนึ่งนะจัดเข้ามาหน่อยจัดเข้ามาหน่อยตัวสุดท้ายแล้วครับตัวที่ยี่สิบหก ตัวนี้เลย อาเซียนครับก็คือปีที่แล้วราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ด บาท ราคาปิดจบ แปดจุดศูนย์ห้า นะครับ ก็ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาดีดตัว สิบห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ใครที่ได้ผลตอบแทนจากอาเซียนนะครับ ช่วยพิมพ์อาเซียนกันเข้ามานิดหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือ ยี่สิบหก ตัวนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นทรัพย์สินที่ผมชื่นชอบมากในปีที่แล้วนะ เออ ถือว่าค่อนข้างชื่นชอบเลย ผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนลองมาดูอะไรเล่นๆแล้วกันเนาะว่า <coughs> สมมุติเนี่ย คุณเป็นหนึ่งคนแล้วกันที่เข้าลงทุนใน เอ่อ ยี่สิบหก ทรัพย์สินที่ตะกี้ผมพูด นะครับ สมมุติเนี่ยคุณมีเงินทุนสักหมื่นหนึ่งแล้วกันต่อตัว อ่า แล้วคุณก็ซื้อทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆมาซัมกันดู นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่สูตรแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ โอเค นี่จะกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ปึ๊บ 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 ตัวละหมื่นพอครับ ไม่ต้องเยอะ อ่ะ เอาแค่ตัวละหมื่น จะให้ได้ดูครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับเงินของคุณ นะ อุ๊ย ไม่ใช่อันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ่ะ เห็นแล้ว ผมเห็นตัวเลขผลตอบแทนแล้วนะครับ โอ้ ใครที่ได้ไปนะครับ หลายตัวเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ กับคนที่ได้ไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแชร์สกรีนหน้าจอกันนิดนึงนะ ว่าถ้าเกิดคุณมีเงิน หนึ่งหมื่น บาท นะ ต่อตัวเมื่อสักครู่นะ แล้วบังเอิญคุณซื้อทุกตัวตามที่ผมบอกหมดเลยนะ เออ ก็จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็นี่ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เงินทุน หนึ่งหมื่น บาทเนาะ จะพบว่าคุณเอาไปลง ยี่สิบหก ตัวก็ สองแสนหกหมื่น โดยประมาณ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีกำไรเล็กๆน้อยๆบ้าง บางตัวก็กำไรแบบหางเบาๆอ่ะ บางๆเลย บางๆเลยก็มีนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจากเงิน สองแสนหกหมื่น ของคุณจะกลายเป็น สี่แสนแปดหมื่น นะครับ โอ้โห ก็เกือบเท่าตัวเลยนะ นี่คือผลตอบแทนที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาเลยนะครับ สำหรับหุ้น ยี่สิบหก ตัวนี้นะที่ชื่นชอบกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าได้เข้าซื้อนะ คุณจะได้ผลตอบแทนประมาณ แปดสิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ กับ list ทรัพย์สินทั้ง ยี่สิบหก ตัวที่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับ ก็ให้เป็นไอเดียในส่วนตรงนี้เนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือมันก็อยู่ที่คุณเข้าได้จังหวะที่มันถูกต้องด้วยหรือเปล่า แล้วมันเป็นทรัพย์สินที่เพิ่มโอกาสให้กับเงินของคุณได้หรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณสามารถเลือกทรัพย์สินได้ถูกต้อง เข้าจังหวะได้ถูกต้องแน่นอนครับ หลายสิ่งหลายอย่างมันจะมีอะไรที่สวยงามอย่างมากในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะครับอ่ะก็ให้เป็นไอเดียสำหรับคลิปคลิปนี้กันไปกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปคลิปนี้จนถึงตอนนี้แล้วรู้สึกว่าคลิปนี้ดีหรือมีประโยชน์หรือเปิดมุมมองของคุณนะว่าอ๋อนี่คือ list ที่ผมเองก็ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ทำผลตอบแทนในหลาย ๆ ส่วนกลับคืนมาให้กับเงินทุนของเราได้ ใครที่ชื่นชอบคลิปคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ว่ามีประโยชน์นะครับ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์เข้ามานิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับสำหรับสมาชิก เอส จี ไอ นะครับเอ่อ เอส จี ไอ ไอ เอ นะครับที่เดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับตั้งแต่มกราคมไปเนอะแล้วก็สมาชิก ไอ เอ็น วี สาม ที่เดี๋ยวเราจะเจอกันตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไป หรือว่าสมาชิกห้องลับนักลงทุนปี สอง นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะเดี๋ยวไว้เจอกัน แล้วก็แน่นอนที่สุดครับ เดี๋ยวผม มี plan plan เพิ่งโผล่มาในหัวเมื่อไม่นานนี้นะครับว่าเออเดี๋ยวอาจจะมีทำคลาสคลาสหนึ่งนะไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะประชาสัมพันธ์ให้ซึ่งมันจะเป็นคลาสที่ผมคงไม่ได้ปล่อยที่ไหนอย่างแน่นอน แต่ก็คงจะให้สมาชิกที่เป็นลูกศิษย์ที่เชื่อมั่นในกัน แล้วก็ เรียกว่าปล่อยของดีกว่าปล่อยของดีกว่าเออเพราะมันเป็น trick ที่หลายคน ศึกษาเองคงทำไม่ได้ ใช้คำนี้แล้วกัน ว่าอย่างนั้นดีกว่านะอ่ะสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันลาไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่สำหรับทุกๆคนในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าสำหรับคลิปนี้ผมลาไปแค่นี้ก็แล้วกัน